สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะในช่วงนี้กับหลายๆคำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อยนะคะค่ะช่วงนี้เปิดให้มีการยืนยันสิทธิ์สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์แปด ค่ะก็มีคำถามหนึ่งท่านส่งมาหาผอ.น้อยนะคะว่าท่านเกิดเกิดวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์แปดค่ะจะลงทะเบียนขึ้นทะเบียน ผู้สูงอายุยืนยันสิทธิ์ในการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนนะคะค่ะในช่วงไหนค่ะสำหรับในช่วงนี้ท้องถิ่นทุกแห่งดำเนินการตามระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมานะคะค่ะก็ท่านที่สอบถามผอ.น้อยมานะคะค่ะเกิดในวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์แปด นะคะค่ะช่วงนี้ท้องถิ่นทุกแห่ง ค่ะท้องถิ่นทุกแห่งเปิดให้มีการยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ค่ะตามระเบียบใหม่ตามระเบียบใหม่นะคะค่ะตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคมของทุกปี นะจ๊ะค่ะวันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะช่วงนี้เปิดรับลงทะเบียน สำหรับท่านที่เกิดก่อนเกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์แปดเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดในวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์แปดท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป นะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนไปยืนยันสิทธิ์ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหนไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้าน ค่ะที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารค่ะเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่บัญชีมีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีมีบัญชีที่ใช้ปัจจุบันที่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนนะจะเลือกเอาบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว ค่ะเพราะถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินได้โอนเงินได้สำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดวันที่สองกันยายน สองห้าศูนย์แปด ท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ตั้งแต่ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงไหน ค่ะท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ สอง กันยายน สองห้า หกแปด นะคะเพราะฉะนั้นเดือนแรกเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาเกิดวันที่ สอง กันยายน สองห้าศูนย์แปด ค่ะก็เริ่มไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนยืนยันสิทธิผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป นะคะค่ะไม่สามารถที่จะไปด้วยตนเองได้ใช้หนังสือมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตหรือจะไปซื้อแถวร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์ก็ได้นะจ๊ะเป็นใบมอบอำนาจทั่วไปลงรายละเอียดว่าให้ ท่านใดที่สะดวกที่อยู่ทางบ้านญาติพี่น้องก็ได้นะจ๊ะ ค่ะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนท่านได้ใช้เวลาไม่นาน ค่ะกรณีที่ท่านไปด้วยตนเองไม่ได้ใช้หนังสือมอบอำนาจ ค่ะท่านก็ลงนามตรงผู้มอบอำนาจค่ะพร้อมเอกสารหลักฐานส่งไปรษณีย์พร้อมเอกสารหลักฐานไปก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาหน้าสมุดบัญชีค่ะที่เป็นชื่อของท่านเองนะจ๊ะค่ะสำหรับผู้รับมอบอำนาจที่จะไปทำการแทนท่าน ค่ะก็สะดวกให้ใครที่อยู่ทางบ้านก็จะลงนามตรงผู้รับมอบอำนาจนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะจะดูให้ว่าท่านจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนค่ะทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ